ครับสวัสดีครับชาวลาวพัฒนาแล้วนะครับผมครับต้อนรับเข้าสู่ลาวพัฒนานะครับ กับลาวพัฒนาประจำวันที่ สี่ เดือน เก้า นะครับเพื่อนๆครับสี่เดือน เก้า สองห้าหกเจ็ด นะครับ ครับมาเริ่มกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่น้อยนะครับให้ตัวเด่นนะครับ วันนี้ให้เด่น หก กับ เจ็ด นะครับเพื่อนๆหก กับ เจ็ด นะครับสำหรับจับคู่นะครับเริ่มกันเลยนะครับเริ่มที่ ครับ หกแปดนะครับ หกเก้าแล้วก็หกศูนย์นะครับ เจ็ดก็จะเป็น เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ ครับสำหรับตัวเด่นนะครับตัวเด่น วันนี้นะครับพี่น้อยให้เด่น ครับสามชุดนี้นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ ครับมาดูกันต่อที่สามตัวนะครับ สามตัววันนี้นะครับ พี่น้อยให้นะครับก็คือ ครับ สี่ หก เก้านะครับผม สี่ เจ็ด เก้าครับ สอง หก เก้าแล้วก็ สอง เจ็ด เก้านะครับ ครับตามนี้เลยนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับเพื่อนๆถูกใจก็จัดนะครับผมขัดใจก็ผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ